สยิวเป็นหนังที่ออกฉายเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยสี่สิบหก เป็นผลงานการเขียนบทและกำกับชิ้นแรกของคงเดช จาตุรันต์รัศมี และเกียรติ สงสนันท์ สยิวเป็นหนังเกี่ยวกับทอมบอยคนหนึ่ง ซึ่งเรียนที่มหาวิทยาลัย ทำงานเสริมเป็นนักเขียนเรื่องประโลมโลก ลงในนิตยสารปลุกใจเสือป่า เป็นหนังสะท้อนสังคมในยุคปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ซึ่งเป็นยุคทองของหนังสือโป๊ใต้ดิน หนังเรื่องนี้ได้ร่วมฉายในเทศกาลภาพยนตร์นานาชาติหลายแห่ง เช่นในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ที่แวนคูเวอร์ สต็อกโฮล์ม ซีแอตเทิล ผิงพิมพาพรลินุตพงศ์นักแสดงสาวผู้สดใสน่ารัก ในบทของไอ้เต่า ทอมบอย ผู้ต้องเข้าไปคลุกคลีตีโมง กับแวดวงคนทำหนังสือโป๊เปลือย แจ้งเกิดทันทีจากหนังเรื่องนี้ สี่ปีต่อมา ผิงพิมพาพรได้เล่นหนังอีกเรื่อง รับบทเป็นแลมมี่ ในเรื่องอสุจากปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ ประกบกับพุทธิพงศ์ศรีวัฒน์หรือลีโอพุทธ หนังแนวคอมเมดี้ไซไฟเรื่องนี้ทำให้ผิงพิมพาพรเป็นที่รู้จักมากขึ้น นอกจากหนังสองเรื่องนี้ และบางส่วนของหนังเรื่องเฟกโกหกทั้งเพ ผิงพิมพาพรยังได้รับบททิตา ในละครโทรทัศน์เรื่องกลรักเกมสวาทเล่นมิวสิกวิดีโออีกสี่เพลง คือเพลงอย่าห้ามใจเลยของ X r o u เพลงพูดไม่ค่อยเก่งของ เอ บี Normal เพลงผิดไหมของฟาเรนไฮต์และเพลงเธอวันนี้มีน้ำตาของมาฟ นอกจากนี้ยังมีงานถ่ายแบบ เดินแฟชั่น พิธีกร งานโฆษณาเข้ามาอีกมากมาย จากนั้นผิงก็หันหลังให้กับวงการบันเทิง ไปทำธุรกิจส่วนตัวสายแฟชั่น คือเปิดร้านขายเสื้อผ้า ชื่อว่าร้านเบจ ซึ่งเธอได้รับแรงบันดาลใจจากคุณแม่ ยกให้คุณแม่เป็นแฟชั่นไอคอน ธุรกิจเป็นไปอย่างราบรื่นเรื่อยมา แต่หลายคนยังไม่รู้ว่าเธอเป็นโรคตับมาตั้งแต่เด็ก ซึ่งส่งผลให้เธอเป็นโรคไตตามมา จนต้องฟอกไตอาทิตย์ละสามวัน ผิงพิมพาพรนินุตพงศ์เกิดและเติบโตในครอบครัวนักธุรกิจ เชื้อสายจีน เป็นทายาทรุ่นที่สามของบริษัทขายรถยนต์ ยนตรกิจกรุ๊ป จบการศึกษาระดับ high school ที่ Harrow International School และระดับปริญญาตรีที่คณะนิเทศศาสตร์ด้านภาพยนตร์ มหาวิทยาลัยรังสิต หลังจากนั้นได้เดินทางไปศึกษาต่อด้านแฟชั่นที่ London College of Fashion ประเทศอังกฤษนานถึง สาม ปี ก่อนกลับมาเรียนต่อปีสุดท้ายที่ Accademia Italiana จากนั้นเธอเป็นเซเลบริตี้สาวที่เข้าวงการบันเทิงตั้งแต่วัยรุ่น ซึ่งจะคุ้นหน้าคุ้นตาจากปกนิตยสารวัยรุ่นชื่อดังในยุคนั้น ไม่ว่าเล่มไหนจะต้องมีผิงพิมพาพรขึ้นปกเสมอ กระทั่งถึงวันที่ เจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ผิงพิมพาพรลีนุตพงศ์ได้จากไปด้วยภาวะสมองขาดออกซิเจน ซึ่งเป็นผลมาจากโรคตับและไตที่เธอเป็นอยู่ ขณะพักรักษาตัวที่ห้อง ซี ซี ยู มาแล้ว สองถึงสาม วัน ด้วยวัย สามสิบแปด ปี เก้า เดือน คนใกล้ชิดเผยว่าเป็นการหลับไปเฉยๆ และไม่ตื่นขึ้นมาอีกเลย คุณแม่และพี่ชายของผิงได้เปิดเผยถึงสาเหตุการจากไปอย่างกระทันหันของผิงพิมพาพรว่า ตอนแรกน้องผิงเป็นโรคตับ แล้วตามมาด้วยโรคไต แล้วตับไตหัวใจมันมาด้วยกัน สาเหตุที่เสียชีวิตเพราะว่าขาดออกซิเจนในสมองแล้วชัก ระบบมันรวนไปหมด ขาดออกซิเจนในสมองไปพักหนึ่ง ก็เลยค่อยๆจากไปอย่างเงียบๆ ไม่ได้ทรมานอะไร เรื่องการป่วย คุณแม่ของผิงบอกว่าได้รักษาตัวมาตลอด โดยผิงเป็นโรคตับมาตั้งแต่เด็กๆ เคยจะผ่าตัดเปลี่ยนมาแล้วทีหนึ่ง หลังจากที่กลับมาจากออสเตรเลียใหม่ๆ ตอนนั้นยังเรียนอยู่ ก็เลยยังไม่ได้เปลี่ยน เลยสะสมมาเรื่อยๆ พอตับไม่ดี ไตกับหัวใจก็เป็นตามไปด้วย คุณแม่ยังบอกอีกว่า ปกติฟอกไตอยู่แล้ว อาทิตย์ละสามวัน หลังๆผิงคงเหนื่อย ก่อนเสียชีวิต ผิงเข้ารักษาตัวที่โรงพยาบาล โดยอยู่ที่ห้อง ซี ซี ยู มาแล้ว สองถึงสาม วัน ทางเราก็เตรียมตัวและทำใจกันอยู่ตลอดเวลา แต่ไม่คิดเลยว่าเขาจะไปเร็วขนาดนี้ ผิงป่วยเป็นโรคไตมานานแล้ว เมื่อสองสามวันก่อนหน้านี้ คนในบ้านไปปลุกผิง แต่ปลุกอย่างไรก็ไม่ฟื้น แต่ยังหายใจอยู่ จึงรีบนำส่งโรงพยาบาล และคุณหมอเช็คอาการพบว่าสมองขาดออกซิเจน และในวันที่ เจ็ด ตุลาคม ช่วง แปดโมงเช้า ผิงมีอาการชักครั้งแรก และชักอีกหลายครั้ง จึงทำให้ชีพจรค่อยๆอ่อนลง ก่อนจะค่อยๆหลับไปในช่วง ห้าโมงเย็นของวันเดียวกัน ซึ่งผิงนั้นได้จากไปอย่างสงบค่ะ ลินาพัชสร ภรรยาของบีพีรพัฒน์ ญาติของผิงพิมพาพร เปิดเผยต่อผู้สื่อข่าว พิธีศพของผิงพิมพาพรลีนุตพงศ์มีขึ้นที่วัดเครือวันศาลาสาม ตั้งแต่วันที่ แปด ถึงวันที่ สิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ขอแสดงความเสียใจต่อครอบครัวลีนุตพงศ์มาณที่นี้ด้วยครับ ผิงพิมพาพรลีนุตพงศ์เธอคือความทรงจำแสนน่ารักและงดงามของคนดูหนัง ชนิดลืมได้ยากและจำไม่ลืม ขอให้สู่สุคติครับ